ดีค่ะสบายดีมาพบกับสองสาวแขกคือเก่า <coughs> สาวแขกปากเชเนาะวันนี้สาวแคปากเชกะเทนนี่ไปปีนต้นมักสมอพี่น้อง ตอนเย็นๆเนาะสาวแคบ่ได้ถือโทรศัพท์ไป เบ็ดเมิดก็ละเอาไปสากับเขาไว้พี่น้อง นี่เนาะตอนปีนแล้วบ่เห็นพี่น้อง กะสิเอาไปขายอยู่ตลาดสุขุมานะพี่น้อง และบาถุงเหยื่องหอยนี่พี่น้องหอยจูบมีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ หลังจากแจ้งแล้วสักแค่ก็สิเอาไปล้างสักแค่ตื่นมาแต่เช้าพี่น้องหนึ่งขาวเตรียม เมื่อบานกลัวสิย่างหอดเนาะ กะ เมื่อแต่เช้าๆพี่น้อง หอย ได้เครื่องคุ และกบจ้ากบเพิ่นบ่ค่อยได้หลายปานใดเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิไปยามตอนเช้าอีกได้ตอนเช้าแค่นี้พี่น้อง สักแค่ก็สิเล็บหมักทั่วไปนำเนาะ เล็บหมักทั่วออกตลาดนำ ได้เล็กๆน้อยๆก็ตืมกันไปพี่น้อง นี่พี่น้องบักทั่วก็มีเล็กๆน้อยๆเนาะสักแค่ก็สิเล็มไปเรื่อยๆว่ามันสิได้จักมัดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันว่า พอแต่เห็นแต่ทางหน้าน้อยนึงแหละพี่น้องสักแค่เล่มไปว่าสิได้จักมัดเนาะนี่เนาะ สักแค่ก็พาพี่น้องมาเก็บบักทั่วพี่น้อง เช้าๆเนาะมันยังบ่ทันแจ้งปานใด ประมาณตี 5เนาะเกือบ6 โมงแล้ว ว่าสิได้จักมัดหรือว่าถ้าเป็นเงินสิได้จักพันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสักแค่ก็มาตะขายแล้วก็สิว่าให้พี่น้องได้เบิ่ง นำกันเนาะ เพราะว่าสักแค่ก็บ่ได้ฉีดยาหรือว่าใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะพี่น้องเนาะปลอดสารพิษ แบบเห็นว่าบักทั่วมันก็สิบ่งามเนาะพี่น้องมันคดๆงอๆเพราะว่าบ่ได้ใส่ยาหรือว่าบ่ได้ ใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ กินได้เลย บ่ยากเลยพี่น้อง โอ้ นี่จ้าพี่น้องบักทั่วสาวแค่ก็บาทุ่งปลูกเนาะกะบ่ฮู้ว่าสิได้จักมัดเนาะแล้วก็สาวแค่ไปขายอาจสิบ่ได้อาจให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าสาวแค่บ่มีมือกล่องคือว่าเนาะแล้วก็ขายไปนำอัดไปนำกะเขาก็สิเบิ่งแปลกๆเนาะ <laughs> สาวแค่ก็สิ บอกจำนวนว่า ขายอิหยังได้เท่าใดหรือว่าขายขาดบ่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เดี๋ยวสาวแค่ก็สิเฮ็ดเป็นมัดกันเลยพี่น้อง ไอ้หยังน้องกุ้งนี่พี่น้องกบเพิ่นก็ได้บ่หลายปานใดพี่น้อง บ่หลายไปได้จักสิหอดได้บ่โลนะพี่น้องเนาะ หลุดน้ำกัน แต่อยู่บ้านเพิ่นก็ซื้อโลถึกๆโลหนึ่ง 25,000โลหนึ่ง100กว่าบาทนะพี่น้อง โลหนึ่ง80 90 บาทเนาะ80 90 บาทเอง เป็นเงินไทยพี่น้องนี่บักทั่วของสแค่ มัดหนึ่ง2,000 กีบพี่น้อง 2,000 กีบนี่ เป็นเงินไทยกับประมาณ4 บาทเนี่ยพี่น้อง4 บาท 5 บาทเนาะ แต่เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าเงินขึ้นเงินลงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีเงินไปแตกไปแหลกน้ำเขาก็เลยบ่ฮู้ว่าเงิน1,000มันได้เท่าไหร่นะพี่น้อง นี่ มัด2,000 กีบพี่น้อง ได้หามัดพี่น้อง บักทั่วก็คือแบบ ปลอดสารพิษเพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยหรือว่าบ่ได้ใส่ยาใส่อิหยังเนาะพี่น้องเนาะแบบปลูกมาแบบ ธรรมศาสตร์ให้บ่พี่น้องมันก็สิมีคดมีงอแน่เพราะว่าสแค่บ่ได้ฉีดยาบ่ได้ฉีดยาอิหยังเลยเนาะ เวลามีแมงมีเพียดำๆลงสแค่ก็สิเอามดแดงมาใส่เนาะมดแดงอันนั้นนะ มดแดงสมมาใส่ อันนี้กบให้แม่ใหญ่เซลๆเพราะได้เราได้ปนกินเนาะเราอยู่บ้าน เอาไปให้เรา โอ้ ผมเอียมาอยู่ นี่หอยพี่น้อง หอยทงหนึ่ง5,000พี่น้อง หอยจูบมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวสักแค่สิเปิดให้เบิ่งเนาะ
หนูสร้างหอดบาท
นี่เด้พี่น้อง นี่แต่หน่วยใหญ่หอยจูบ
เราบอกว่าว่านใน
ทงหนึ่ง 5,000
อันนั้นมาก็เอาเข้าซ้ายเข้า
ทงหนึ่ง5,000นี่เนาะพี่น้องเนาะก็ได้หาธงแต่ว่าอีกธงหนึ่งเอาไปกินก็เลยเอาไปขาย4 ธงเนาะ อันนี้ก็เป็นหมักสมอสักแค่เอาไปให้ธงอยู่บ้านพี่น้องเพราะว่าธงสักแค่อยู่บ้าน
พยานเพิ่นให้ซ้ำเขา
เดี๋ยวสักแค่กะ
เช็ดหัน
นี่แหละพี่น้องของขายของสักแค่พอได้ ซื้อข้าวน้องกุ้งเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิเป็นนมเพิ่นนั่นแหละแต่มันก็บ่พอดอกสำหรับของขายนี่ แต่ว่ามันก็ โฮมกันเล็กๆน้อยๆไปเนาะ นอขายเมิดนี่จักสิได้หรือบ่200 บาท300เป็นเงินไทย จักสิได้บ่ได้พี่น้องเลย นี่
ไม่ถามแน่จะอ้อ ไม่ถามแน่จะบ้อง
สบายดีพี่น้องมาตะขายกบเลยนะพี่น้องเนาะ นี่สักแค่กับยางออกหน้าเลยพี่น้อง ยางออกหน้ากับเอื่อยสองคน ตอนมากันหลายคนพี่น้อง ตอนเมื่อกับยางกันเมื่อสองคนเพราะว่าเขาถาซีแรงๆนี่แต่เขาสีเมื่อเนาะแต่ว่าสักแค่กับฝากเมื่อไหว แล้วก็น้องว่าก็อยู่กับแม่ใหญ่เนาะน้องกุ้งน้ำก็เลยฝาก เดินทางพี่น้อง <laughs> ทางแนวนั้นได้เนาะ เปื่อนเปื่อน ตอนนี้ก็มืดฝนมาแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง ฝนจะตกแล้ว ข่าวแถวหน้าบ้านเขางามหลายพี่น้อง งามงาม สาวแค่หัวว่าพี่น้องมาแต่อัดคลิปกับสาวแซวสาวโม สาวแค่กินข้าวหมดปลาสาวแค่ กินข้าวแซ่บหลายกินกับปลาแดกเพิ่นเนาะมีบักสมอน้ำหน่อยหนึงแซ่บแซ่บเพิ่นว่าแล้วก็อีกอย่างเพิ่นจกข้าวมาบ่หลาย เพิ่นจกมาแต่พอดีอิ่มเพิ่นหั้นนะพี่น้องเพิ่นบ่ได้เผื่อสาวแค่ สาวแค่ว่าให้เพิ่นจกมาเผื่อเนาะ สาวแค่ดีแต่ซื้อขนมปังมาเนาะ ซื้อขนมปังมาก็พอดีกินขนมปัง ไง โอเค เดี๋ยวไปเพาะกันอยู่หน้าเนาะพี่น้องเนาะว่าขายได้เท่าไรขายอิหยังได้เท่าใดเดี๋ยวกะ ไปเบิ่งกันเลย ตอนนี้สักแค่กับมาหอดหน้าเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องนี่น้องว่า สบายดีนะครับ อ้าวอายอีก <laughs> เพิ่นอายเนาะน้องว่าเพิ่นอาย สักแค่ขายได้เท่าไรนะพี่น้องเนาะพี่น้องก็อาจสิอยากคู่อยากหลุดน้ำกันนะพี่น้องเนาะสักแค่ขายกบมันได้เงินนะ43,000นะพี่น้องเนาะ43,000แล้วก็ ขายบักทั่วของสักแค่ก็ได้8,000พี่น้อง ขายบักทั่วได้8,000บักทั่วได้หามัดอะไรคือสักแค่มัดให้พี่น้องเห็นเนาะแล้วก็ มักสมอสักแค่ได้6ถุงสักแค่ไปหายเป็นธงเป็นธงเนาะธงละ2,000กีบพี่น้องสักแค่ก็ได้เงินมักสมอกะ12,000กีบพี่น้อง เงินมักสมอก็ได้12,000กีบเนาะกะถือว่าได้รวมกันแน่เนาะสิได้ห้อยน้ำห้อยกะ4ถุงพี่น้องห้อย4ถุงกะ ได้เงินห้อยกะ15,000กีบเนาะพี่น้องเนาะ รวมทั้งหมดสักแค่ก็ได้70,000นะพี่น้องเนาะ ที่ว่าได้40 43แล้วก็15,000กีบเนาะแล้วก็12,000กีบพี่น้องรวมใส่กันเนาะการเรียนรู้หลายอย่างพี่น้องเพราะว่าการหาเงินว่าแต่ละบาทมานี่มันกลัวสิหาได้นะพี่น้องเนาะการเรียนรู้มาก็หลายอย่างอยู่เพราะว่า กลัวสิหาได้คือว่าอะไรพี่น้อง บัดซื้อหันผัดง่ายง่ายเวลาได้เงินมาเนาะอันนี้ก็อยากได้อันนั้นก็อยากเอาอันนี้ก็ใส่อิหยังหั้นนะพี่น้องแนวใส่แนวกินโอ้ก็มีแต่แนวซื้อ ก็ดีใจเนาะหาเงิน โดยตัวเองหั้นนะพี่น้อง ได้ไปขาขายเองเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สแคก็สิขอจบคลิปถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสแคมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามนำที่ว่าผ่านคลิปใหม่ๆของสาวแคปากเสเนาะเดี๋ยวลองถ่ายคลิปก็สิเบิ่งน้องกุ้งเป็นหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็อยากนอนแต่เพิ่นบ่ยอมนอนแต่เวลาเฮาบอกอิหยังเพิ่นก็หัวอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> จะแม่นเพิ่นกินหยังมาบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแคปากเซแล้วก็เพื่อให้สาวแคมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป นี่ไม่รู้น้องกุ้งเป็นไรขำอย่างเดียวเลยท่านผู้ชม <laughs> เห็นหน้าก็ขำอย่างเดียว หัวอย่างเดียว บอกยังกับหัว กินสามาบ่ ฮะ จะกินอีหยังมา ฮะ แล้วหัวอย่างเดียว หัวอย่างเดียว บ่ เป็นอีหยัง เป็นอีหยัง ฮะ ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้า หากึ่งเด้อไอ้บ้ากึ่งกึ่ง เชาะ เชาะ เฮ้ยอะไรไกลกับหัวเชาะ เชาะ เป็นอีหยัง เป็นอีหยัง คือมีแต่อยากหัว อยากนอนบ่ หอนนะกงเนาะโอ้ยหอนจะได้ลูก หอน นอนนะลูกเด้อ นอนได้แม่จะเฮ็ดกินเด้อ โอ้คอนโหได้อีกกนี่คอนโหคอนโห ฝนตกบ่แม่นว่าเย็นพี่น้องเอ้ยฝนตกอากาศร้อนหอน อยู่ไสคือการกัดทางผีอยู่บ่พี่น้อง ฝนตกแล้วว่าสิเย็นสิอันนี้ ฝนตกผันฮ้อน เฮ้ย หายไปจะได้เว้ย กินน้ำแล้วก็สิหากเว้ย เฮ้ย กินน้ำแล้วก็สิหากไปเนียงเว้ย ฮะ ฮะ